ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยที่ควรซื้อแนะนำแล้วก็ควรใช้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับบอกก่อนเลยว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยคือมันดีมากนะครับจนติด top tier แล้วอย่างหนึ่งการกลับมาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ นานๆทีนานๆทีนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปนี้นะสำหรับคนที่ตั้งใจจะซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็นำเอาไปใช้นะครับก็อยากให้ดูคลิปนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมาแล้วเนี่ยเราจะได้ซื้อถูกตัวนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะในตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือ Niwa นะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย Niwa นะครับก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงเนี่ยสายต้นเกมนะครับสายที่ทำเวลาแบบ ไม่เกิน1นาทีครึ่งนะครับก็ประมาณนั้นนะสำหรับ ในการเล่นนะครับแต่ละ map เนาะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับมาดู skill ของมันนะครับก็ skill racing เลยนะวันนี้จะมา racing เลยนะครับ racing เนี่ย Entank ใน 20% นะครับทันทีหลังจาก start นะครับก็คือกด start ปุ๊บมันจะให้ Entank มาเลย 20% นะครับเป็นเวลา 35 วินะครับความเร็วสูงสุดของ Mini Boost เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 6.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Mini Boost บวก 12% นะครับก็เป็นเวลา 35 วินะครับก็คือ Entank เนี่ยมันจะได้ครั้งเดียวนะครับมันจะได้ครั้งเดียวนะแต่ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยของ Mini Boost แล้วก็ Mini Boost Power เนี่ยก็จะได้ไปถึง 35 วิเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยพอเรากด start เนาะมันก็บอกว่าได้ 20% เห็นไหม มันก็ได้ 20% จริงๆนะครับ ไป แล้วเวลานะครับ35 วินะครับในตัว power ไม่ใช่ mini boost power แล้วก็ความเร็ว mini boost นะครับก็เพิ่มขึ้นนะ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ
ฉันไม่คิดในชีวิตจะมาหลงรัก ไม่มีสิทธิ์คิดอะไรแบบนั้นหรอก รู้ฉันรู้มันยากจะบอกเธอฉันไม่ควรเอาแต่ใจแต่ถ้าคิดจะไปแค่เธอยิ้มมองมาฉันก็เพ้อไปทุกทีทุกเวลาเธอไม่เหมือนใครแต่ฉันคนธรรมดาถ้าฉันเก็บเธอไว้ใครก็คงจะเวทนา ลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอแล้วไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอันตรายจะมีแต่เธอมีแต่เธอ และไม่ต้องกลัว ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีแต่เธอ
ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสายต้นเกมนะครับ เป็น สัตว์เลี้ยงที่แนะนำว่าใช้แบบต้นเกมนะครับ เลี้ยงตัวต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น มันก็ นะมันแล้วแต่คนจะใช้แล้วกันนะครับ แต่ว่าอันดับที่2เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Greedy Wolf นะครับ Greedy Wolf มันต่างกับเนี่ยว่ายังไงนะครับ ก็ skill ของมันเนี่ย30 วิแรกเนี่ยจะได้ Entangle อัตโนมัติเลย 5% นะฮะทุกๆวินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุดจะเพิ่มขึ้น 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็ ถ้าความแตกต่างนะครับ มันก็จะมีทางด้านของความเร็วนะครับ ส่วนทางด้านของ Entangle เนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาทุก 5% นะครับ ก็อย่างเช่นเนวานะครับ คือ 20% นะครับ ครั้งเดียวจบนะครับ แต่ว่า 30 วิเนี่ยเราจะได้ Entangle ทีละ 5% 5% 5% นะฮะ 3 5 15 นะครับ ก็ได้ถังหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนั้นนะสำหรับ Greedy Wolf นะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยจะน้อยกว่าทางด้านของเนวานะครับ ประมาณ 1.7 นะครับ อันนี้คือมันก็จะเป็น ระดับอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับใครเนี่ยที่มี Greedy Wolf อยู่แล้วก็ ถ้าไม่อยากเสียตังก็ใช้ Greedy Wolf ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการทำงานเหมือนกันนะครับ Greedy Wolf กันนะครับ
ฉันไม่คิดในชีวิต
Entangle มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไม่มีสิทธิ์คิดอะไรแบบนั้นหรอกรู้ฉันรู้มันยากจะบอกเธอฉันไม่ควรเอาแต่ใจแต่ถ้าคิดจะไปแค่เธอยิ้มออกมาฉันก็เพ้อไปทุกทีทุกเวลาเธอไม่เหมือนใครแต่ฉันคนธรรมดาถ้าฉันเก็บเอาไว้ใครก็คงจะเวทนา ลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอแล้วไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอันตรายจะมีแต่เธอ
เฮ้ย
มีแต่เธอ
สวยละสวยละ
ไม่ต้องกลัว ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีแต่เธอ
ว้า ไม่นะ
แม้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะไม่มีเธอมองขึ้นไปเราก็คงไม่ดีเท่าไรสุดท้ายการเวลาก็บอกฉันว่าฉันไม่ใช่ทุกอย่าง
ไม่นะ ได้อยู่ได้อยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่
ฉันก็ไม่ต้องการเธอในตอนนี้ก็มีแค่เพียงฝนมาอยู่กับฉันมาแทนเธอในวันที่ฉันต้องการแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างใน
นะสวย <laughs> เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด นี่ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Greedy Wolf สัตว์เลี้ยงตัวต่อมานะครับที่ยังคง อยู่นะฮะ คือยังคงคอนเซปต์ความเร็วอยู่นะครับก็คือสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่า Black Panther นะฮะนี่ Shadow Panther นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ นะครับ Shadow Panther นะครับ ก็เรียกไป Black Panther ไปแล้วนะ <laughs> นะครับก็ Shadow Black Panther นะครับ Panther อ่ะนะครับก็ตัวนี้ก็ความเร็วของมันเนี่ยอยู่ที่ 5.6 วินะครับทำไมถึง เขาไม่ได้ใช้กันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม N-Tank นะฮะอย่าง2ตัวแรกเนี่ยมันจะเพิ่ม N-Tank นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่เพิ่ม N-Tank นะครับเมื่อเริ่มเกม 30 วิแรกนะความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น 5.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะส่วน Nitro Power เพิ่มขึ้น 14% นะครับก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็คงไม่ได้เล่นให้ดูนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะมันเหมือนกับ2ตัวแรกนะแต่ว่ามันไม่มี N-Tank ให้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับสาย Flying Landing นะครับ Flying Landing นะฮะคืออะไรคือการกระโดดนะฮะหรือว่าการที่บอกว่า เราตกพื้นนะมันก็จะได้ Mini Boost ถูกปะนะครับก็สกิลของมันเนี่ยเมื่ออยู่ในอากาศเนี่ยความเร็วจะสูงสุดนะครับเพิ่มขึ้น 0.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็ N-Tank เนี่ยเพิ่มขึ้น 0.1% ต่อวินาทีนะฮะซ้อนกันได้ถึง 12 ครั้งนะครับก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับคือเวลาเล่นด่านที่มันมี flying landing เยอะๆนะครับคือตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ มาเรามาดูสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันนะครับ ว่ามันดียังไงนะ คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้พอมันถึง 12 ครั้งนะฮะบอกก่อนเลยว่าไอ้12 ครั้งเนี่ยคือมันมีค่าความสัมพันธ์ด้วยนะ ค่าความสัมพันธ์ ของโมเย่หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ อีกแล้วชนตรงนี้อีกแล้ว โอ้ยชน 9 นี่เห็นไหม12แล้วนะครับความเร็วก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ ก็56ลองเอาไปคูณลองเอาไปคูณกันนะแป๊บนึงนะครับ <laughs> 50 52ก็60เนาะ ก็ประมาณ6นะครับได้6ความเร็ว6ว้า เป็นอะไรเนี่ยกับด่านนี้นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะฮะสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ มันก็จะเพิ่ม Entank ไปเรื่อยๆนะ 0.1% นะครับส่วนความเร็วเนี่ยมันจะเพิ่มครั้งละ5นะครับแต่ว่าปกติเนี่ยเราจะได้แค่11นะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยนี่มันก็จะมีอ๋อนี่ไงนะฮะ Black and White นะครับก็ต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับมันถึงจะเพิ่ม stack ให้อีก1ครั้งนะครับ มันก็จะเพิ่ม overlay ให้นะก็มันซ้อนทับกันได้11ครั้งนะฮะก็ได้ 5.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนถ้าเป็น12ก็จะได้6กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นไปตั้งแต่จนที่มันตันแล้วก็จนจบเกมเลยนะครับมันจะเพิ่ม6กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันดีมากๆนะครับสำหรับ Flying Landing นะที่แบบว่ามีกลางอากาศบ่อยๆนะครับประมาณนั้นนะ และตัวต่อมานะครับนี่ตัวนี้เลยเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามนะครับต้องมีนะครับถึงคุณไม่มี Black and Permanence นะครับหรือว่าGreedy Wolf นี่หว่านะครับก็ถ้ามีตัวนี้คุณสามารถใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันได้ทุกสนามเลยนะครับทุกๆครั้งเนี่ยที่คุณเข้าสู่การ drift นะมีโอกาส 34% นะครับความเร็วสูงสุด Mini Boost บวก 5.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ Mini Boost Power นะครับบวก 13% เป็นเวลา8 วินาทีนะครับ ซึ่งตัวนี้ยังไม่มี skill ที่3นะครับยังไม่มีค่าความสัมพันธ์ที่3เนาะแต่ว่ามันก็ใส่ skin นะครับใส่ skin ก็คือความเร็ว Mini Boost นี่ครับเพิ่มขึ้น 0.2 power ความเร็วสูง ก็ skin ตัวนี้นะครับก็ความเร็วสูงสุด Mini Boost นะครับบวก 0.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราลองหาด่านอ่ะ ด่านไหนดีวะ ถ้าแนะนำนะครับก็จะเป็นด่านที่แบบว่าทางยาวๆก็ได้นะฮะหรือว่า ด่านไหนก็ได้นะครับแต่ว่าอยากให้มันโชว์ประสิทธิภาพแบบว่าเยอะๆนะก็จะเป็นด่าน City 11 นะครับก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอ map แป๊บนึงนะครับเพราะว่าขี้เกียจไปรอโอเค เพราะว่าขี้เกียจไปรอ แรง <laughs> นะครับ มาเรามาดูกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงอ้าว ขึ้นแล้วนะครับโคตรไว
ไม่ต้องโทรมาเพราะฉันจะไม่ รับสายฉันไม่กล้าคิดบ่อยๆเธอจะต้องคิดลอยๆไม่ต้องโทรมาเพราะฉันจะไม่ รับสายฉันไม่กล้าคิดบ่อยๆเธอจะต้องคิดลอยๆ ฉันไม่คิดในชีวิตจะมาหลงรัก ไม่มีสิทธิ์คิดอะไรแบบนั้นหรอก รู้ฉันรู้มันยากจะบอก เธอฉันไม่ควรเอาแต่ใจเธอถ้าคิดจะไป แค่เธอยิ้มมองมา ฉันก็เพ้อไปทุกทีทุกเวลา เธอไม่เหมือนใครแต่ฉันคนธรรมดา ถ้าฉันเก็บเธอไว้ใครก็คงจะเวทนาเธอลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอ มีแต่เธอ แล้วไม่ต้องกลัว ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอันตรายจะมีแต่เธอ มีแต่เธอ และไม่ต้องกลัว ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีแต่เธอ
โอ้ยเกือบชน
แม้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฉันยังมีเธอมองขึ้นไปรักก็คงไม่ดีเท่าไรสุดท้ายกาลเวลาก็บอกฉันว่านั้นไม่ใช่ทุกอย่าง และฉันก็ไม่ต้องการเธอในตอนนี้ก็มีแค่เพียงฝนที่อยู่กับฉันมาแทนที่เธอในวันที่ฉันต้องการแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า แค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นแค่ครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
โอ้ย56ก็ยังดีนะครับ
จะขอพรจากฟ้า
ประมาณนี้นะฮะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยในด่านที่แบบว่าใช้เวลาเยอะๆนะครับสัตว์เลี้ยงตัวต่อมานะครับที่เรียกได้ว่า ใช้ได้เลยนะครับก็คือทางด้านของ Hawkeye นะครับไม่ใช่ Hawkeye นะครับมันก็คือนกเหยี่ยวนะครับไปไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ คือไอ้พวกนี้มันก็น่าใช้นะฮะนี่ตัวนี้ก็น่าใช้นะฮะทุกๆ4ครั้งที่ใช้ไอเทมหรือว่าใช้ในตัวนะครับก็จะได้ความเร็ว Mini Boost บวก6กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมทั้งนะครับ Mini Boost เพิ่มขึ้น 0.1 วินาทีนะครับภายใน 8.5 วินาทีนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ Thunder God เนี่ยในตอนนั้นก็แบบว่าโอ้โหคนใช้เยอะมากแล้วก็มันดีมากๆเลยนะครับก็สูสีโมเย่เลยนะครับ มาดูตัวนี้นะฮอคนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นสายฟรีนะครับสำหรับใครที่พลาดไปแล้วนะคือเตรียมตัวไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะกลับมาไม่บ่อยมากนะครับก็ใช้อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นคูปองนะฮะหรือว่า ประมาณนั้นอ่ะ60,000 คูปองนะที่เขาเปิดกันนะครับก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันดียังไงนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ย มันดีตรงที่ว่าเมื่อเราลอยกลางอากาศเนี่ยมันมีโอกาสนะฮะ 61% เนี่ยที่จะได้รับ Entangle เนี่ย 27% นะครับและความเร็วสูงสุดของพื้นฐานเนี่ยบวก 1.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้คือสายฟรีแล้วก็เป็นตัวที่บอกว่าไม่มีวันตายนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคนใช้กันเยอะมากนะฮะเวลาที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสายคูปองเนาะที่แบบว่ายังไม่มี Black Impermanence นะครับก็จะตัวนี้คือระดับท็อปเลยนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนกกระยางนะฮะ นกกระยางตัวนี้เนี่ย Fairy Cane นะครับก็จะเป็นทุกๆ2ครั้งนะฮะที่อยู่บนอากาศเนี่ยจะได้รับ Entangle อัตโนมัติ 28% นะครับความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น 1.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 4 วินะครับก็ตัวนี้มันก็ใช้ได้แต่ว่าตัวนี้คือมันก็โอเคดีเหมือนกันนะครับ ก็คือแบบเราลอยนิดหน่อยนิดหน่อยก็คืออาจจะดวงดีแล้วก็ทำงานเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ มา ตัวนี้นะครับก็รอให้มันเหินนะฮะ อ่ะเหินละ ปึ๊บ skill ติดนะครับ โอ้ยชน ไปฮะ skill ติดเห็นไหม ซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ย skill ติดมันง่ายมาก อ่ะเห็นไหม skill ติดแล้ว ติดอีกแล้ว ประมาณนี้นะฮะก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะที่ควรเก็บไว้ที่ควรซื้อนะครับที่ควรใช้นะฮะแล้วก็แต่ละตัวมันใช้งานไม่เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นนี่ว่า Yuri Wolf Panther นะครับก็จะใช้เป็นด่านสั้นนะครับด่านที่ต้นเกมนะฮะส่วนด่านที่มันจ้ำเยอะๆนะฮะลอยฟ้าเยอะๆนะครับก็จะใช้เป็น Black Impermanence นะครับหรือทางด้านของ Hawk นะครับก็จะใช้ได้เหมือนกันหรือว่า Fairy Cane นะครับก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านของใช้แบบโดยรวมนะฮะมีติดไว้แล้วก็ใช้แบบตัวเดียว ทั้งเกม <laughs> ตัวเดียวทุกเกมทุกแมตช์ทุกแมตช์นะฮะก็ตัวนี้เลยนะครับโมเย่นะครับก็ความเร็วมันก็ดีแล้วก็มันติดบ่อยมากนะครับหรือจะเป็นทางด้านของนาจานะครับก็ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนะนำว่าเป็นโมเย่ดีกว่านะครับประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งกลับมานะครับแล้วเราคิดว่าเราจะซื้อนะครับก็ซื้อได้เลยนะครับพวก ประมาณ 5-6 ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับส่วน EP หน้าเดี๋ยวจะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นไอเทมละกันนะครับแนะนำนะครับก็เดี๋ยวไว้เล่นไอเทมให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะที่น่าใช้ที่ควรซื้อนะครับ ก็ส่วนวันนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะ Shades SPD ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย